สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องช่อง Benja Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้พามาเข้าสวนมาเก็บผักไปถนอมอาหารเนาะจ้ะ ไว้ถ้ากินยามหนาว บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ มืดๆ คือฝนสิตกนี่แหละ อันนี้เมื่อวานนี่เก็บสวน พรวนดินไปถ้าปลูกกระเทียมกับผักกาดขาวเนาะจ้ะ นี่แหละ มุมนี้เลย สิปลูกผักกาดขาวกับกระเทียม กระเทียมนี่คือปลูกต้นเดือน ประมาณปลายๆ เดือนตุลาเนาะ หรือบ่ซั้นก็ประมาณกลางๆ เดือนตุลาเบิ่งก่อน จะปลูกหม่องนี้เลยจ้า โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ฝนตกเด้มื้อนี้ แสบก็แฮ่งสิไปเล่นกีฬา ขุดไว้เมื่อวานนี่จ้ะ นี่ล่ะ สิปลูกยาวเลย ส่วนต้นพริกหม่องหั้นก็สิขุดใส่กระถางล่ะ แล้วก็จะไปไว้ในบ้านผักเนาะ นี่ เอา ไก่ ใหญ่แล้ว ซุกินี่ลูกนี่ เก็บไปแกงไปกินได้แล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินก็เลยบ่ทันได้เก็บ เหลือนี่จ้ะ บ่ทันได้ขุด รื้อกะเพราแล้วก็จะเว้นระยะหม่องนี้ไว้ เพราะต้นสลัดกำลังขึ้น ปะ ไปเก็บผักกัน มาจ้ะ อันนี้คือจะเป็นรอบสุดท้ายเนาะที่เก็บ ไปแช่แข็ง ยอดงามๆ ก่อนที่มันสิช้ำ นกหนูก็เตรียมอพยพแล้ว อากาศเริ่มสิหนาวแล้ว ย้ายไปอยู่ภาคที่มันอุ่นๆ หม่องใดที่อุ่นเขาก็จะบินไปแล้วจ้ะ ปลายๆ เดือนตุลานี่ เริ่มอพยพยามคืน เริ่มบิน ผักไทยก็สิเริ่มอวสานแล้ว ถ้ากินพู้นละบัดนี้ ปีหน้าก็สิเริ่มปลูกใหม่ เฮาก็สิกินผักที่เก็บแช่แข็งไว้ ถ้าปีหน้ากว่าจะถึงหน้าร้อน กว่าจะได้ปลูกโหระพา กะเพรา ใบแมงลัก แล้วก็ผักอื่นๆ อีกเนาะ หน้าหนาวมาอยากกินผักไทย ก็คือไปร้านอาเซียอย่างเดียวจ้ะ อยากกินผักสดๆ เนาะ ถ้าบ่ได้ไปก็คือกินผักแช่แข็งที่เฮาแช่แข็งไว้ ส่วนมากก็บ่ค่อยเน้นปานใดโหระพา น้อย จะเน้นพวกแมงลักแล้วก็กะเพราหลายกว่าจ้ะ เพราะโหระพามันสำหรับเฮ็ดกับข้าวแบบไทยๆ เนาะ ถ้าจะกินดิบก็คือก๋วยเตี๋ยว ถ้าแกงเขียวหวานก็สามารถใส่อันที่เฮาเก็บไว้ได้อยู่ แช่แข็ง ก็บ่ค่อยแกงปานใดดอกแกงเขียวหวาน โดนๆ เทื่อพี่น้อง เวลาอยาก กับพะแนงค่ะ พะแนงหมู นอกนั้นก็บ่ค่อยได้ใส่อิหยังเนาะ โหระพา
ใบแมงลัก เก็บรอบสุดท้ายแล้วจ้า ได้กะละมังหนึ่งนี่เนาะ จะลวกแล้วก็แช่แข็งจ้ะ
ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านผักแล้ว จะมาเก็บกะเพราต่อจ้า แต่ว่าโหระพาในบ้านผักจะบ่เก็บเนาะ จะเอาไว้เฮ็ดกับข้าว โอ้ย เห็นหนอน หนอนอยู่ต้นผัก มาลุย กะเพรา ข้างนอกฝนก็ลงเม็ด บ่ค่อยงามละจ้า ปีหน้าว่ากันใหม่ หอมขนาด อยากกินผัดกะเพรา แต่ว่าข้อยบ่มีน้ำมันหอย พี่น้อง บ่ได้ไปร้านอาเซีย ร้านฝรั่งอยู่ในบ้านนี่เขาก็บ่ขาย น้ำปลาขวดน้อยๆ แพงกว่าอยู่ร้านอาเซียอีก อยู่ร้านฝรั่ง ไปซื้ออยู่ร้านอาเซียถูกๆ 2 ยูโรต้นๆ แต่อยู่นี่เกือบ 3 ยูโรนะ ร้านขายของฝรั่ง มีน้ำปลาขาย มีซีอิ๊วขาว มีซอสขาย แต่ว่าแพงโพด ก็เลยถือโอกาสเวลาไปในเมืองร้านอาเซีย ก็จะซื้อมากักตุนไว้ น้ำปลาแดกนะเนาะ หรือว่าปลาแดกต่อน จะซื้อมาจากนั่น เพราะร้านฝรั่งบ่มีน้ำปลาแดกขาย แต่ว่าน้ำปลาพัดมีกับซอส ฝรั่งเขาก็กินเนาะ ซีอิ๊วขาวจั่งซี้ ซอสถั่วเหลือง ฝรั่งเขาก็ บางคนเขาก็กินอาหารเอเชีย เขาก็รู้เครื่องปรุงว่าใส่อิหยัง ใส่อิหยังได้แหน่ ใบเริ่มลวก เริ่มไหม้ละ อากาศเริ่มเย็น หอมๆ คั่วไก่บ้านใส่ใบกะเพรา เมนู อยู่นี่ก็จะใส่ไก่เหนียวแทน หรือว่าไก่ที่เขาเอามาเฮ็ดซุป ฝรั่งเขาจะมักเอาไก่เหนียวมาเฮ็ดซุป เฮาก็ไปเอาไก่เหนียวมาคั่ว แซ่บ คล้ายๆ ไก่บ้านเลย เพราะมันเหนียวคือกัน ใช้เวลาเคี่ยว ใช้เวลาตุ๋น ก็จะเข้าเครื่องดีคักขนาด อย่าตกเด้อฝน แสบไปเล่นกีฬามื้อนี้ ถ้าฝนตกครูก็สิพาเล่นในอาคารอเนกประสงค์ แต่ถ้าฝนบ่ตกครูก็จะพาเล่นอยู่สนามฟุตบอล แต่ว่ากว่าจะย่างไปถึง คนก็สิเปียกก่อน ถือว่า ถามว่าไกลจากโรงเรียนบ่ ก็ไกลอยู่จ้ะ สนามกีฬาประมาณ 300-400 เมตร แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ เราจะไปเบิ่งกันว่าเฮาได้ผักอิหยังแหน่ แล้วได้น้อยได้หลายเนาะ จ้า เก็บเสร็จแล้ว กะเพรา ได้ประมาณครึ่งกะละมังเนาะจ้ะ จะได้อยู่ประมาณสามหรือสี่ปั้น นี่คือกะเพราจ้ะ โหระพา นี่ จะได้อยู่ประมาณกำหนึ่งหรือสองกำจ้ะ พอเอาไปลวกไปต้มแล้วเนาะ ส่วนใบแมงลักเก็บไปไว้ในบ้านแล้วพี่น้อง พอฝนตกจะฟ้าวเก็บแล้วก็ฟ้าวเข้าไปในบ้านเนาะจ้ะ อันนี้เลยคือผักสองอย่างที่เฮาได้จ้า มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเก็บผักไปถนอมไว้ถ้ากินยามหนาวเนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่น้องแสบนำนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สวัสดีค่ะ